เมื่อวันเสาร์ที่วันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาเคท มิดเดิลตันปรากฏตัวในงานเลี้ยง Trooping of Colour โดยสวมหมวกพิเศษ การกลับมาของเธอเป็นที่รอคอยมาเนิ่นนาน ในวันเสาร์ที่วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นี้เคท มิดเดิลตันปรากฏตัวในงานเลี้ยง Trooping of Colour เจ้าหญิงแห่งเวลส์เสด็จมาพร้อมกับชาร์ลที่สามคามิลล่า ปาร์เกอร์โบสามีของเธอเจ้าชายวิลเลียมและลูกๆทั้งสามของพวกเขา มารดาของครอบครัวสวมหมวกสีดำและสีขาว ซึ่งถือเป็นการแสดงความชื่นชมและการเลือกใช้เครื่องประดับชิ้นนี้ก็ถือว่าไม่น้อย แท้จริงแล้วตามที่จูดี้เจมส์ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายระบุว่าหมวกของเคท มิดเดิลตันเป็นการแสดงความเคารพต่อกษัตริย์ชาร์ลอย่างละเอียดอ่อน เธอได้ชี้แจงอย่างชัดเจนในข้อความที่เขียนว่านี่คือก้าวหนึ่งสู่การกลับมา ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการกลับมาแต่แม้จากการที่เธอได้แอบมองอยู่ในรถ การที่เธอมีหลังตรงและรอยยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์ แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาที่จะแสดงให้เห็นถึงความอดทนและความสงบนิ่ง ผู้เชี่ยวชาญกล่าว เคท มิดเดิลตัน หมวกที่เธอเลือกนั้นไม่ได้ไร้ความหมาย ในความเป็นจริงหมวกที่เธอเลือกนั้นมีวัตถุประสงค์สองประการ คือ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากตัวเธอเอง และเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพ่อสามีของเธอ มีแววของความรอบคอบหรือบางทีก็อาจต้องการไม่ให้ปีกหมวกของเคทเอียงไปด้านหน้าเพื่อปกปิดใบหน้าของเธอบางส่วนในรถ จูดีเจมส์กล่าว ท่าทางของเธอที่ชี้ไปที่มงกุฎนั้นใช้การเอาสองนิ้วปิดไว้แทนที่จะกางออก และเป็นท่าทางรับรู้ที่รวดเร็วและแยบยล ซึ่งบ่งบอกถึงความปรารถนาอีกครั้งที่จะไม่ขโมยความสนใจไปในงานฉลองวันเกิดของกษัตริย์ เจ้าหญิงแห่งเวลให้ข่าวของเธอ ซึ่งเป็นที่สังเกตกันมากและผู้เชี่ยวชาญของราชวงศ์ก็ให้ความเห็น เจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงป่วยเป็นมะเร็งและทรงประกาศข่าวดีนี้ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อไม่นานนี้ ฉันรู้สึกทึ่งกับข้อความให้กำลังใจและให้กำลังใจมากมายตลอดสองเดือนที่ผ่านมา ข้อความเหล่านี้ทำให้วิลเลียมและฉันต่างรู้สึกดีขึ้นมาก และช่วยให้เราทั้งคู่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดมาได้ เกี่ยวกับอาการป่วยของเธอเคท มิดเดิลตันกล่าวว่า ตอนนี้ฉันมีความคืบหน้าไปมาก แต่ใครก็ตามที่กำลังรับเคมีบำบัดย่อมรู้ดีว่ามีทั้งวันที่ดีและวันที่แย่